รดน้ำง่ายกระจายน้ำดีประหยัดพลังงานครับ เทปน้ำพุ่งช่วยให้น้ำทั่วถึงสม่ำเสมอ เหมาะสำหรับทุกแปลงเกษตรนะครับ สายส่งน้ำคุณภาพเกษตรกรยุคใหม่ต้องมีนะครับ นี่คือเทปน้ำพุ่งสายส่งน้ำครับ กระจายน้ำได้สม่ำเสมอนะครับรดน้ำง่าย ประหยัดแรงประหยัดพลังงานนะครับ เทปน้ำพุ่งช่วยให้การให้น้ำพืชเป็นเรื่องง่าย ติดตั้งสะดวก ดูแลรักษาง่าย ใช้แรงดันน้ำต่ำประหยัดพลังงานแต่ให้น้ำได้ทั่วถึงในพริบตาครับท่านครับ ระบบน้ำพุ่งสม่ำเสมอครับด้วยการเจาะรูด้วยเลเซอร์นะครับทำให้รูน้ำกลมแล้วก็แม่นยำกระจายน้ำได้ทั่วแปลงนะครับ ป้องกัน UV ใช้วัสดุคุณภาพสูงผสมสารแอนตี้ UV ยืดอายุการใช้งาน ทนแดด ทนฝน เหมาะกับพืชทุกชนิดครับ ใช้ได้ทั้งพืชไร่ พืชสวน หรือแปลงปลูกขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับ แรงดันต่ำก็ใช้งานได้ ประหยัดน้ำประหยัดพลังงาน แล้วก็ใช้งานง่ายอีกด้วยนะครับ ก็มีให้เลือกหลายขนาดนะครับ 1 นิ้ว 2 นิ้ว แล้วก็ 3 นิ้วครับรองรับทุกสภาพความต้องการในการเกษตรของท่านนะครับ เปลี่ยนการให้น้ำแบบเดิมๆ ให้เป็นเรื่องง่ายด้วยเทปน้ำพุ่งคุณภาพสูง รีบสั่งเลยนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว